คราวนี้คงอัดแบบมีเสียงได้นะ โอเค test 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 หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ จากที่ไอ้บิ๊กบอกว่าให้ผมพูดคำว่ายาราไนก้าประมาณ 1 นาที ผมก็จะพูดคำว่ายาราไนก้าไว้ โอเคครับ เริ่ม ยาราไนก้า ยาราไนก้า ไอสัตว์ ยาราไนก้า ยาราไนก้า ถุย ยาราไนก้า ยาราไนก้า แล้วก็ไปดูข้อความไปด้วยนะครับ ยาราไนก้า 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 มียาราไนก้าต้องมีอาเบะด้วยนะ เออ ทุย ยาราไนก้า ยาราไนก้า 1 นาทีหรือยัง ยาราไนก้า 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 1 นาทีเลยสิวะ ยาราไนก้า กูอดทนไม่ไหวแล้ว ยาราไนก้า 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 ถุย ไอสัตว์ พอ พอ ไอ้เหี้ย